สวัสดีครับ Rei Sama นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Shadowverse ครับผม วันนี้ผมจะมาเปิดซองใหม่ Fortune hand ครับ จริงๆมันก็ไม่ใช่ซองใหม่หรอก มันมาสักพักแล้วแหละ แต่ผมเพิ่งกลับมาเล่นเนาะ วันนี้เราจะเปิด Fortune hand ทั้งหมด มีกี่ซองเอ่ย ไปดูกัน ผมมี Fortune hand ทั้งหมด สิบสอง ซอง แล้วก็เงินประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ รูปีนะครับ ซึ่งผมจะเปิดตัดโชคของผมก่อนโดยการเปิดซองที่เหลือของผมทั้งหมด ที่ไม่ใช่เซต Fortune hand ก็จะมี Ultimate Colosseum Verdant Conflict แล้วก็ Reverse of Glory ครับผม มาเปิดเลยดีกว่า เริ่มจาก Reverse of Glory หกซองครับ ไป มา จงมาเดเจนไปครับ ซองแรก ไถ ไม่มีเลเจนครับ ไปครับ ซองที่สอง ไถ กริบ ไปครับ ซองที่สาม ไถ ก็ยังกริบ ซองที่สี่ครับผม ลองไถกลับด้านบ้าง เผื่อได้ เฮ้ย ไม่กริบ ได้แลนมา คุ้มคุ้ม ซองที่ห้าครับผม ไถกลับด้าน ไม่ได้กริบ ซองที่หกครับผม โอ้ ก็โอเค หมดไปแล้วหกซองกับ Reverse of Glory ครับผม ต่อไปเป็น Verdant Conflict ห้าซอง ไป ป่าไม้จะโตขึ้นครับผม ซองที่หนึ่ง ไปครับ ซองที่สอง ไปครับผม โอ้โห แอกเนส ของเล่น ของเล่นมาแล้ว ซองที่สามครับผม โอ้ เลเจน มาสิ โอ้ อะไรวะ ซองที่สี่ครับผม เลเจนต้องมาแล้วจังหวะนี้ เอาจริง โอ้ จบแล้ว ซองที่ห้าผมซองสุดท้ายของ Verdant Conflict มา เกลือสนิท ไม่มีอะไรผสม เอ๊ะ ทำไมผมไม่ค่อยมีดวงเรื่องการเปิดซองเท่าไหร่ ไม่เป็นไรครับ ต่อไปเป็น Ultimate Colosseum ห้าซองครับผม มา เปิด Ultimate Colosseum ซองที่หนึ่งครับผม มิยาโกะ เออ ผมไม่รู้เทคอะขอดูเทคแป๊บนึง Fanfare เมื่อการ์ดใบนี้ได้รับ damage ในครั้งต่อไป damage จะเหลือศูนย์โอ้ เก่งเก่งเก่ง Union Burst สิบ สามารถเอา Pudding Time ขึ้นมือได้ด้วย Pudding Time ทำอะไรได้อะ Pudding Time จ่ายสอง cost สามารถ remove effect ทุกอย่างของ enemy อีกฝ่ายได้หนึ่งตัว เฮ้ย เก่งเก่ง จากนั้นเปลี่ยนพลังโจมตีไปสู่และ defense เป็นหนึ่งและบวกสามบวกสามให้กับมิยาโกะตัวอื่น เฮ้ย เก่งเก่งเก่ง ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้แล้วใช้ได้เราอะ ตอนที่สองครับผม สนิท กริบเลย ตอนที่สามครับผม เฮ้ย เฮ้ย เข้ามา อาคัสโซฟูเมเนเจอร์ คริสตัลไลท์สามครับผม เขาดาวสิบ <coughs> ขออภัย การ์ดใบนี้จะไม่ถูกทำลายหรือถูก banish โดยเอฟเฟกต์เด็ดขาด แต่ทำลายโดยการเขาดาวนะครับ ถ้าเกิดว่ามีถ้าเกิดว่ามีการเอโว minion ของเรา เราสามารถเรียกผีออกมาได้ และลดเขาดาวลงไปสองหน่วย Last Word เรียกอาคัสออกมา skill ของอาคัสจะไม่ถูกทำลายและไม่ถูก banish เมื่อจบ turn change this follower attack and defense to x x x equal the current turn number เฮ้ย เปลี่ยนพลังโจมตีและพลังป้องกันของตัวเองเท่ากับ turn ที่เล่นไปทั้งเกม เฮ้ย ยังโกง เฮ้ย ซองที่สี่ครับผม ซองที่ห้าครับผม ได้เป็นกรูดไนท์ครับ อ่านถูกปะกรูดไนท์ดีกว่าเนาะ อ่า Fanfare enchant เจ็ดบวกสามบวกสามได้หวาด และได้ทำลาย minion อีกฝ่ายหนึ่งตัวครับ คุ้มคุ้ม Last word restore X defense to leader X เอ่อ follower attack ก็ดีนะ ตายแล้วฟื้นเลือดได้ก็เหมาะดี สวยงามนะครับ ต่อไปเป็นไฮไลท์ของเราแล้วครับ Fortune hand ครับผม เปิดไหนดีอะอันนี้ดีกว่าครับ มันได้ rate เพิ่มด้วย มา สองซองก่อน ตัดโชค ตัดโชคไป มา โห เอฟเฟกต์สวยเนี่ยซองเนี่ย ซองแรกครับผม เฮ้ย ซองแรกก็ legend แล้ว อะไรครับเนี่ย เอ็กซ์ ไอ วี Lucent Temperance ครับผม Accelerate ศูนย์ สามารถเอา Artificial Grace ขึ้นมือได้ Avarice เอ้ย Avarice คือเทคอะไรอะ ผมไม่ได้เล่นนานแล้วอะ สามารถเอา Eatable Design ขึ้นมือได้ อ่าเอาอะไรแป๊บหนึ่งนะ Avarice Active when these two cards have been active for the in a turn they could draw every full hand อ๋อ ถ้าเกิดมีการ์ดขึ้นมือสองใบขึ้นไป อย่างน้อยสองใบ อ่า อย่างนี้ดีกว่า ใน turn นั้นๆ แล้วมือแตก จะเกิดอาการ Avarice ขึ้นมา การ์ดใบนี้จะไม่ถูกเล็งเป็นเป้าหมายของ Effect Minion อีกฝ่ายนะครับ By this folder is in play your leader has the effect ถ้าเกิดการอยู่ในสนาม leader ของเราจะได้รับเอฟเฟกต์ก็คือ ไม่สามารถรับ damage เกินหนึ่งได้ และถ้าเกิดได้รับ damage จะ reduce enemy leader ให้เป็นไปสามเฮ้ย ลด defense อีกฝ่ายลงสามหน่วยด้วย เก่งเกินบางทีตอนที่สองครับผม ไป ไม่มีอะไรนะ ไปครับ อีกสิบซอง ไป ชะตากรรมอยู่ในมือข้าแล้ว ซองที่หนึ่งครับผม ไป ไม่มีอะไร กริบเลย ซองที่สองครับผม ไป ยังกริบอยู่ครับ ซองที่สามครับผม เปิดสวน เปิดสวน เปิดสวนเราได้เลย เฮ้ย ใบแรกนะครับ Stuttering Dragonius skill Bane เฮ้ย มี Bane เท่ากับเก่งแล้ว โอเค Bane Fanfare Banish all card in deck ฮะ แล้ว banish เพื่ออะไรวะ Can only attack if also active for you Bane Evo D for damage to all follower Can only attack if also active for you มันเก่งไหม มันก็เก่งนะ แต่ไม่เข้าใจว่า banish ทำไม ว่าใช่เหมือนกัน ตัวที่ตัวต่อไปครับ Star Bright Deity เป็นการ์ดของ Neutral นะครับการ์ดสามัญประจำบ้านนะครับ Fanfare put into your hand copy of the three left most card into your hand in the order they were at อ๋อ เอาการ์ดขึ้นมือสามใบ จากการ์ดในมืออะ copy การ์ดสามใบในมือ เนี่ยช่องที่สี่ครับผม ไปได้อีกแล้วเหรอ Imisuna Discord Hawker อ่านผิดขออภัยนะครับ Fanfare เราได้สิบห้า Decoder Evolution Point เรานี่คืออะไรก่อน Active Attack to pay it equal to greater Rally value อ๋อ I see I see Rally สิบห้า Rally ก็คือต้องลง minion ให้ครบตามจำนวนหรือเกินนั้นนะ ถ้าเกิดลงมาครบ สิบห้า ตัวปุ๊บ ได้ฟื้นคืน Evo Point หนึ่ง เม็ดเนาะ เมื่อ Evo ทำ X damage ใส่ follower อีกฝ่าย X เท่ากับ follower ที่เล่นอยู่ในตอนนั้น ถามว่าเก่งไหม ก็ไม่ได้แย่นะ แต่ก็ไม่น่าใส่ จริงอะ ตอนที่ห้าครับผม เฮ้ย เฮ้ย จู่ๆก็ได้ตัวเล่นเฉยเลย Nephthys ครับผม Goddess of Amenta ครับผม ตัวอย่างเก่งตัวเนี้ย skill Fanfare ครับผม สามารถเอา follower ที่มีค่า cost ต่างกัน สอง ตัวจาก deck ลงไปใน drop zone ได้ จากนั้น Enchant สิบ นะครับ เมื่อการ์ดลงมาโดยจ่ายค่าร่ายทั้งหมด สิบ หน่วย ถ้าเกิดว่ามี cost ใน drop zone ตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ เป๊ะๆ ชนะเกมนั้นทันทีครับผม อย่างเก่ง Shadow Craft เป็น deck สายโม่แล้วนะครับ ถ้าใครเคยเล่นเกมนี้ ไปตอนที่หก ไม่มีอะไรครับ ซองที่เจ็ดครับผม ไม่มีอะไรครับ ซองที่แปดครับผม ไม่มีอะไรอีกแล้วครับผม ซองที่เก้ามา โอ้โห ยังเงียบอยู่ ซองที่สิบขอเหอะ ขอ legend ขอเหอะ มาเหอะ ไม่มีอะไรอ่ะ โอ้ จบแล้ว ผมใช้ดวงหมดแล้วเหรอ ไม่เป็นไรครับ เรายังเหลือ รูปีอีกสามร้อยเจ็ดสิบ ผมจะเปิดสามซองครับ ไป เปิดกันเลย ชะตากรรมอยู่ในมือข้าแล้ว ซองแรก ไปครับผม กลิบ ไม่มีอะไรเลย ซองที่สองครับผม กลิบ ไม่มีอะไรเลย ซองที่สามครับผม อย่ากลิบนะ ขอร้อง อย่ากลิบ เฮ้ย ไม่กลิบครับผม Vampire of Calamity ค่าร่ายเจ็ดของบัตรคาร์ดครับผม Accelerate หนึ่ง Deal one damage to leader and deal damage to enemy follower เก่งนะครับ อธิบายก่อนนะครับ Accelerate คือความสามารถเมื่อการ์ดใบนี้อยู่ในมือ สามารถสั่งใช้งานเป็นเวทมนต์ได้เลย หนึ่งก็คือจ่ายค่าคอร์สแค่หนึ่งครับผม ง่ายมาก skill ถ้าเกิดลงมาเป็น minion Rush ตี minion ได้ทันทีเมื่อลงมา Fanfare ถ้าเกิดหวาดทำงานแล้วก็ทำสี่ damage ใส่ minion นะ to an enemy and restore to to your leader ใส่ enemy ก็คือใส่ minion หรือใส่ leader ก็ได้ หวาดทำหวาดคืออะไรอะ หวาดถ้าเกิดว่าใน turn นั้นๆ ได้รับ damage เจ็ดหน่วยขึ้นไป Adequate damage during your turn อ๋อ ได้รับ damage เจ็ดหน่วยขึ้นไปในเกมนี้ I see I see โอเคครับ ตอนนี้ก็หมดแล้วเนาะบอแบเลย มีไหม ไม่มีแล้ว โอเคครับผม โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้ บ๊ายบาย